สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาสวนคือเก่าครับ ครับเมื่อคืนนี้กับฝนตกครับ ฝนตกหนักเลย อ่าต้นนี้บ่ทันได้ค้ำมันมีแตนครับ ก็เลยบ่ได้ค้ำบัดนี้ฝนตกเมื่อคืนครับ มันเลยล่ม ล่มมันแห้ง ปัญหาดินทรายพร้อมแล้วครับพี่น้อง แก้ไขกันไปครับพี่น้อง เหตุการณ์เกษตรบ่มีหยังสิ้นสุดหรอกครับ แล้วก็บ่มีหยังบอกเข้าได้นะครับ ว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น ครับแก้ปัญหากันไปที่ละปอครับ ครับโอเคเราละเนี่ยร่มมากอะอยู่แล้วครับ ครับบรรยากาศอยู่สวนครับพี่น้อง สวนบ่อโชค ผักหวานกะโตวันโตขึ้นนะครับ ครับงานต่อไปกะนี่ครับ บ่าวโชคสีมาตัดแต่งได้ครับบ้านเนี่ย ครับตัดแต่งคือว่ากิ่งไหนที่นะครับ มันเป็นกิ่งข้างล่างครับตัดออกเลยครับ นะครับเป็นกิ่งข้างล่างเขาก็ตัดออกหลด ครับ กิ่งไหนที่มันตกตกนะครับ ครับตัดออกเลย เอาไว้แต่ข้างบนครับพี่น้อง กิ่งไหนสวยๆเราก็เอาไว้นะครับกิ่งไหนบ่งามเขาก็ตัดออกครับ นะครับตัดออก ตัดออกเลย ครับประมาณนี้ละพี่น้อง เบิ่งเอานะครับแต่ละต้น ครับฝนตกเมื่อคืนครับเละจังหน่อยพี่น้อง ครับตัดออกครับเนี่ย นี่ก็ตั้มตั้มเนี่ยตัดออกรถครับ นะครับตัดออกเลยครับ ตกเสียๆอยู่ตัดออกเลย เดี๋ยวมันก็เกิดไหม้ขึ้นตรงครับบัดนี้ เดี๋ยวมันตกตกครับ ครับครับทุกครั้งครับที่มาสวนกะสิเปิดเบิ้งละครับ เปิดเบิ้งผักหวานพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโชคเปิดไล่ไปเลยครับจักหาต้นครับ จักหาหลุมเนาะครับเนาะ ถ้าเราตัดแต่งออกอะนี่ครับงามแบบนี้แหละ ข้างล่างมันจะโล่งนะครับ หลุมแรกก็สวยงามครับสามต้น สามต้นสวยงามครับ สวยงามครับ หลุมที่สองก็สวยงาม ครับหลุมสามพี่น้อง ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ช่วงนี้ฝนตกดูเนี่ยมันก็มีน้ำขังเนาะครับเนาะ ครับโดยรวมก็ ก็ดีอยู่ครับ ตัวนี้น่าจะเน่าแล้วครับพี่น้องนะครับเน่าแล้ว เปิดพี่น้องเบื้องน้ำนะ ครับพี่น้องบางคนเพิ่นก็เพิ่งมาเพิ่นก็บอกว่า คุ้มหยังไว้นะครับ ประมาณนั้น เป็นเหตุผลที่ต้องมาเปิดทุกคลิปครับ เปิดให้พี่น้องรู้แล้วครับ นะครับเป็นการอัปเดตพร้อม หลุมสุดท้ายพี่น้อง ถือว่างามอยู่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่ผ่านอยู่ หาหลุม เดี๋ยวเบื้องต้นไม้ครับ นี่บางต้นนี้เป็นยังไง นี่ครับมีต้นแค่สองต้นเลยต้นนี้ นี่ครับก็งามอยู่ได้แล้วครับพี่น้องนี่ครับ สองเดือน แถวนี้จะปลูกก้อนหมูครับ ปลูกก้อนหมูใหญ่ก้อน จะเลื่อนเติบโตก้อนนะครับ วันนี้ก็ใหญ่ขึ้นกันแล้วครับนี่นี่ครับใบเต็มเลย อันนี้ครับ คุ้มไว้เป็นร่มเด้อพี่น้อง คุ้มไว้เป็นร่มเงานะครับ ตอนนี้ก็ต้นแค่กำลังไงครับ ปลูกต้นแค่เสริม นี่ครับ ใส่ได้อยู่ อันนี้ครับ ถือว่าผ่านอยู่พี่น้อง ครับคลิปนี้ก็เอาไปซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวบ่าวโชคกับสีเฮ็ดงานต่อแล้วครับตัดแต่งกิ่งแล้วก็เบิ้งไปเรื่อยๆครับผมอันไหนก็แก้ไขกันไปครับอันไหนมันดีบ่ดี อ่าพี่น้องเบิ้งอ่าเบิ้งไว้เป็นแนวทางครับ อันไหนดีบ่ดีมากบ่มากกะอ่าพี่น้องก็เบิ้งเอานะครับ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับสวัสดีครับ